เอาละฮะทุกท่านวันนี้ก็อยู่กับผม BOBY นะครับ วันนี้อาจจะมีเสียงรถเสียงอะไรหน่อยนะ แต่ไม่เป็นไรวันนี้เรามากับเกม Roblox ผมจะตั้งชื่อรายการนี้ว่า เอ่อ Multiverse Roblox เป็นไดเป็นไง ชื่อ อันนี้อยู่กับเกมเอ่อ map อะไรนะ อะไรเบสบอลสักอย่างนะผมก็จำไม่ได้นะครับ ก็สวัสดีทุกคนอย่างเป็นทางการด้วยนะครับผม วันนี้ก็อยู่กับผม BOBY เหมือนเดิม เอาว่ะโอ้โหนี่นี่นี่อุ้ยกูจะพูดอะไรวะเนี่ยนี่เล่นในมือถือเนี่ยอย่างกระตุก อันนี้ก็จะมีพวกอะไรบ้างเนี่ยผมก็ไม่มั่นใจนะ มีอะไรบ้างวะเนี่ย เออแล้วมันเล่นยังไงวะ กูต้องไปไหนเนี่ยตอนนี้ฮัลโหล <laughs> ไอเราก็ไม่เคยเล่นนะครับ ผมก็แบบรำลึกความหลังสักหน่อยนะ เออ มันไม่มีคอมอ่ะ เออ มันอยู่ต่างจังหวัดนะ เราก็อยาก เอ่อ stream เกม แต่ว่าก็ไม่มีวิธีก็เอาวิธีนี้แล้วกัน เล่นเกมแบบโง่ๆในมือถือนี่แหละฮะ มาถึงเวลาที่เราจะต้องลงสนามกันแล้ว แต่ว่า อ๋อ เรากดเล่นจากตรงนี้ได้ครับทุกคน เล่นเป็นโหมดอะไรผมก็ไม่รู้เรื่องเท่าไหร่นะ <laughs> แต่ก็ช่างมันแล้วกัน มันก็พาผมมาที่หน้าล็อบบี้นี่ครับ รอประมาณ สี่สิบ วินะตอนเนี้ย รู้สึกว่าเสียงรถจะดังมากนะครับ ก็ต้องขอโทษขออภัยทุกคนด้วยนะ <laughs> พอดีว่าก็นั่งอาจอยู่บนโรงแรมนะ แล้วมันก็จะประมาณนี้แหละ อันนี้คืออะไรอ่ะ เป็นวงล้อเหรอ น่าจะเป็นแบบพวกเสี่ยงทายนะ ผมว่าเป็นเหมือนพวกกาชาแน่เลย แต่ว่าเราไม่หมุนฮะ เราไม่มีตังค์นะ อันนี้ก็เป็น group reward อะไรสักอย่าง มีการเปิดเซิร์ฟอะไรเนี่ย ผมอ่านไม่ชัดนะมันตัวเล็กอะในมือถืออะตายเถอะ ตอนนี้ก็เหลือแค่สิบ สิบวินะทุกคน รอก่อนนะว่าเราจะเข้าไปเล่นมันจะเล่นยังไง ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน อันนี้น่าจะเป็นพวก scoreboard นะ คนที่แบบว่า ชนะหรอหรือยังไง ก็น่าจะประมาณนั้นแหละ อะไรวะเนี่ย กูเข้ามาแบบไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะตอนนี้ <laughs> มาแบบงงงงูงูปลาปลาไปเลยนะทุกคนตอนนี้ เอาละเหลือแค่เก้าวิ อดทนไว้ อันนี้คืออะไรอะฮาโลวีนเหรอ จะหมดอีกสิบสามชั่วโมง อืม เราก็ไม่รู้ฮะว่ามันคืออะไร เอ้ย มาแล้ว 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 เอาว่าเข้ามาแล้วว่า ไหนดูดิ ไหนดูดิว่ามันเล่นยังไง เรากด เอ้ย กดแดชได้ เยี่ยมเลย รู้แต่ว่ามันจะมีลูกบอลลอยมาหาเรานะ เราต้องแบบว่าอะไรสักอย่างกับมันนี่แหละ กระโดดหนีเหรอหรือยังไง ไม่เข้าใจนะตัวเนี้ย วิ่งวิ่งเอ้ย มีคนแตกหนึ่งคน ใครวะน่ะ ไอ้หนุ่ม ทำไมเองไปเร็วจัง นี่ไงเนี่ยฮะ ลูกบอลขาวๆเนี่ย เราต้องทำอะไรกับมันอะไม่รู้เหมือนกันนะ อืม มึงให้กูทำอะไรเนี่ย ผมทำอะไรกับมันไม่ได้เลยเนี่ย กดนี้ก็เป็นป้องกันอะไรก็ไม่รู้ฮะ วิ่งไปก่อน วิ่งไปเรื่อยๆก่อนแล้วกัน เอ้า เอ้า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแตกได้ไงวะเนี่ย ตายแบบงงๆ ตายแบบงงๆจริงฮะ อ๋อ พอเราตายแล้วเราก็จะมายืนอยู่ตรงนี้นะ มายืนดูแบบคนเล่นคนอื่นแบบนี้เหรอ อ๋อ นี่ไง เราสามารถกดเข้ามาดูเพื่อนเล่นได้นะฮะ ว่า ว่ามันเป็นอะไรยังไงนะ อะไรกูจะพูดอะไรวะเนี่ย นั่นแหละฮะ แต่ว่ารู้สึกว่า อ๋อ นี่ไงฮะ ถ้าตัวเราแดงๆให้เรากดตัวป้องกันนะ มันจะเป็นการตีลูกบอลกลับใช่ปะ ผมว่าใช่แน่ๆเลยว่ะ วิธีนี้น่าจะใช่ว่ะ เดี๋ยวลองดูไอ้หมอนี่นี่ใช่ปะ เออจริงด้วย ชัดเจนเอาละกูรู้วิธีแล้ว มายกสองฮะผมรู้วิธีแล้วแต่ว่าแมปแม่งโคตรแดงแดงเถือด มาคราวนี้ผมจะไม่ตายอย่างเด็ดขาดฉันจะไม่ยอมแพ้นายหรอกไอ้ลูกบอลโง่ มามึงมานี่เป็นไง เป็นไงคนมันเป็นแล้วมันก็จะทำง่ายไปหมดนะครับ มา เอาไอ้ไอ้หมอนั่นแตกไอ้หมอนั่นโดนลูกบอลแตกฮะเออเอาดิ มันลอยไปแล้วมันลอยไปแล้วเพื่อน แต่ที่จริงเราต้องจัดการลูกบอลนี่มาแล้วมาแล้วมาแดงนี่ไง วิชาดาบเอ้ยเฮ้ยตายทำกู <laughs> มัวแต่ดูฮะ เอาใหม่เดี๋ยวเรามายืนรอฮะแต่ว่าผมจะไม่ยอมแพ้หรอกเดี๋ยวรอรอบต่อไปนะ มานี่คือรอบที่สามเพราะว่าน่าจะเป็นรอบสุดท้ายแล้วแหละดูทรง ดูทรงครั้งนี้ผมจะไม่แพ้เหมือนเดิมผมบอกเลย เพราะว่าเรามีประสบการณ์แล้วไงการแพ้ซ้ำแพ้ซากมันทำให้เราเก่งขึ้นนะทุกคนตอนนี้รถสิบล้อวิ่งผ่านนะทุกคนผมบอกเลยว่าเป็นการแคสเกมที่แบบว่า ดูเดือดจริงๆมีทั้งเสียงนกเสียงอะไรเต็มไปหมดบอกเลยว่าดีจัด ดีดีดีตรงไหน <laughs> แต่นี่มันชิ่งบอลกันอยู่นะเราก็พยายามอยู่ห่างๆไว้นะ อย่าคลาดสายตาจากบอลเอาหายไปไหนวะเอานี่ไงเจอแล้ว มาดิมาดิ มานี่ถึงเวลาของเจ้าแล้วไอ้หนูเอาแต่มันมันไม่มันไม่มาหาผมสักทีวะเนี่ย เอากูงงเลยคราวนี้ เอาไอ้หมอนั่นแตก ตายไปหนึ่งฮะตอนนี้ ศึกสุดท้ายดูซิว่าใครจะเป็นผู้ชนะเฮ้ย มันมาแล้วมาแล้วมาแล้วนี่เป็นไง นี่เป็นไงล่ะกูชิ่งอ่ะอ้าวเชี่ยตายละเพราะอะไรวะตายง่ายเกิน ตายซ้ำตายซาก <laughs> เฮ้ยชีวิต ดูข้างล่างดิอันนี้คืออะไรอ่ะอ๋ออ๋อจบเกมฮะจบจบแล้วจบแล้ว มาเดี๋ยวขอลองอีกสักหนึ่งตาแล้วกันนะ โอ้ดูดาบไอ้หมอนี่ดิ เฮ้ยทำไมเขามีแต่คนแบบ หล่อเท่ มันก็หล่อเท่เกินดูไอ้หมอนี่โอ้โห ขวนโคตรใหญ่ ทำยังไงผมถึงจะมีแบบเขาบ้างอ่ะดูดิแต่ละคนแบบอื้อหืออย่างเท่ดูเราดิดาบโง่ๆอันเดียว แต่ไม่เป็นไรฮะของมันนี้มันอยู่ที่ฝีมือนะ มา รอบที่หนึ่ง มาเริ่มกันเลยฮะ ไหนดูดิ โอ้โหมีเด็กแว้นขี่ผ่านด้วยเมื่อกี้นี่ <laughs> ถึงกับหันแวบเลยแม่ให้ตายเถอะเป็นการ stream เกมที่ทรมานจริงๆอ่าบอลยังไม่มาเอ้ยแดงแล้วแดงแล้วนี่เป็นไง การชิ่งของเขานะมันไม่ธรรมดาจริงพอหนุ่มคนนี้นะจะบอกให้ มาดิ ไม่มาแสดงว่าคนเยอะๆเฮ้ยมาแล้วเอาหูเฮ้ยไม่ทันว่ะอะไรวะเนี่ย ไม่เป็นไรเอาใหม่เอาใหม่ฮะเอาใหม่ แต่รู้สึกว่าผมจะเต้นได้นะขอสักหน่อยแล้วกันไหนๆก็มาละ ปั๊บปั๊บปั๊บนี่เป็นไง step ของเขา <laughs> เฮียเกมนี้โคตรปั่น อ่ะอันนี้คือ ล็อกนะครับอันนี้ผมลองกดมั่วๆตามที่มันขึ้นอยู่ interface ก่อนนะว่ามีอะไรบ้างมี เอ เอฟ เค อันนี้น่าซื้อนะไม่ซื้อหรอกไม่มีตังค์เว้ย อันนี้เป็นพวกภารกิจโอ้โหเฮียยังไม่ชนะสักตาเลย ไม่ <laughs> เป็นไรฮะ มา รอบที่สอง รอบที่สองผมมาละผมบอกแล้วคราวนี้ผมกำเนิด ผมกำเนิดผมจะไม่แตกผมจะไม่ทำให้ทุกคนผิดหวัง คอยดูนะ ผมบอกเลยว่าของจริงจัด อ้าว ไอ้เหี้ยเพิ่งพูดหยกๆ ผมบอกเลยครับทุกคนว่าเกมนี้เราควรจะพอกันแค่นี้แหละ โอเคครับทุกคนยังไงเจอกันใหม่ใน part หน้านะ วันนี้มาพอให้หายคิดถึงนะครับ แล้วเจอกันใหม่ใน part หน้า สวัสดีครับ